เริ่มมาก็อย่างนี้เลย อะไรอะ AGC คือ อะแล้วเด็กเป็นไรอะ Unity Engine อ๋อ ใช้เกมนี้ใช้ Unity Engine นะฮะ แล้วไงครับ อ๋อ Present นะ แล้วไงครับ Despair What What Present นี่คีครับ อุ้ย มาซะอย่างนี้เลย โอ้ shit อะไรเนี่ย เป็นเกมที่แดกสเปคมาก แดกสเปคไม่รู้จะยังไงแล้ว โอเค สงวนไม่เล่นเต็มจอนะ เดี๋ยว ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมมิสเตอร์แพรและนี่คือเกม Despair นะ เป็นเกม2บาทนั่นเองฮะ มีภาษาไทย มี เสียง Setting Audio ปรับไม่ได้อีก ไม่เป็นไร Despair เลย <coughs> มา เป็นเกมแนว น่าจะ horror นะ เห็นมืดๆอย่างนี้ โอเค จะเอาให้เล่น The Hatman เลยมา จะหมัดจะมวยจะอะไรก็จัดมา เดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน กรีดเต็มที่ เอ้ย เกมโหลดนะฮะ มันเล่นยังไงเนาะ ไม่ได้ศึกษาซะด้วยสิ เล่นสด โอเค เราเป็นผู้ชายคนหนึ่งมั้ง ที่ตื่นขึ้นมาท่ามกลางมี ขบวนรถไฟนะฮะ โอ้ ขยับได้ด้วย ดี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  ทำไมอะ อ๋อ ไม่มีอะไรอ่ะ โอเค สวัสดีครับ <laughs> ว่าไงครับ อันนี้วิ่งกดชิปวิ่ง สัญชาตญาณคนเล่นเกม FPS นะฮะ กดชิปวิ่งฮะ แล้วกูจะออกทางไหนวะ นั่นน่ะสิ <laughs> เฮ้อ ประตูก็เปิดไม่ได้ กูต้องลงข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม โอ้ ทางตัน ทางนี้ไปได้ไหม ทางนี้ไปไม่ได้ ต้องเดินตรงไปสินะ โอเค ก็มีหลอด stamina อยู่ข้างๆนะ ข้างล่าง ด้านล่าง ถ้าหมดเวลาคือแม่งเหนื่อยอะ เดินไปเรื่อยๆเหรอ ให้เดินไปเรื่อยๆ ว่างั้นเถอะ โอเค เราจะมองเพดานไว้นะ มองเพดานอย่างเดียว อุ้ย อะไร ไฟดับเหรอ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร เสียงอะไรนะ อย่านะ ทำไม ยิ่งเดินแล้วมันยิ่งห่างวะเนี่ย อ๋อ แม่ง มันติดนี่นี่เอง โอเค เดินได้แล้ว ยังไม่ได้เหรอ เฮ้ย กระโดดดิ อุตส่าห์ซื้อมา2 บาทนะเนี่ย เอ้า ติดแงก PVP เหรอ ก็ว่าอยู่ ต้องเดินกลับไปสินะ โอ้โห เอ้า เราเดินมาก็ถูกแล้วนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยว เพลงนี้มันแปลกๆว่ะ มันไม่ใช่เกม2 บาทธรรมดาซะแล้ว เฮ้ย ทางนี้มีทางเข้า โอเค Do not try to escape. No way out of there. ไม่มีทางหนีใช่เปล่า Nobody is blamed no one happened by you. ไม่มีใคร เกิดอะไรขึ้น เอ้า นี่อะไร หนังสือ โอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ อืมฮึ ก็ดีเกมนี้ ก็ไปซื้อกันได้ที่ Steam นะฮะ ส่วนใครที่ไม่อยากซื้อ Steam ก็มาซื้อร้านขายเกมเราก็ได้นะ ที่ร้าน RN Game Shop นะ จำหน่ายเกม Steam Origin นะครับ หรือว่า Uplay เอา เดินเดินกลับ เฮ้ย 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 อะไร อะไรเหรอ เฮ้ย อ้าว อะไรวะ นึกว่าเป็นเกมผีแล้วหลอนสิ งงนะ งงแดก เฮ้ย